บรรเลงด้วยเม็ดกาแฟ คัดพิเศษ สองจอก ก็ประมาณ สิบแปดกรัม รีวิวทำกาแฟแบบลูกทุ่งลูกนา เปิดเครื่อง ทีนี้ก็บดแบบ ละเอียดให้พอดี อันนี้ผมใส่ dimmer ด้วยนะ นี่มาชมชม dimmer ผมจะปรับรอบไม่ให้สูงครับ ตัวนี้มันไม่ใช่เป็นพวกเซรามิกนะครับ เวลาใบ ใบพัดมันปั่นเร็วนะ มันก็จะเกิดเป็นผง ไอ้ผงผงพวกกลิ่นเนี่ยมันจะลอยลอยหายนะครับ นะครับ ถ้ามันมี ไฟฟ้าสถิตนะครับ ก็โขกให้มัน เกาะกันลงไปนะครับนี่ครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายดูโอ้มียุงออกมาด้วยครับนี่ครับจับยัดปากแม่ง นี่ครับ ก็เทลงไปครับ มือไม่ว่าง นะครับ ก่อนจะใส่ก้านชงก็ ไล่น้ำด้วย นะครับ กดไปสักพัก แล้วก็ดองสักหน่อยครับ นี่ครับ ดองให้ ไปต่อเลย เราก็จะ สกัดเอาประมาณ เอ๊ะไม่ได้ประมาณหรอก เอาห้าสิบครับห้าสิบแมวนะครับ ห้าสิบแมวตรงนี้ เกินห้าสิบไปก็ก็จะเริ่มมีกลิ่นไหม้ครับ อันนี้ก็เป็นแก้วเอาคาเฟ่ จากเซเว่น จากนั้นก็ใส่นมลงไป หนึ่งอึดใจ หนึ่งอึดใจนะ แล้วก็หวาน ชั่งด้วยตาครับ ครับถ้าอยากเป็นโรคเบาหวานไวๆก็ใส่ให้เยอะๆครับ นี่ครับ หมอเขาก็จะแนะนำเองเป็นโรคเบาหวานนะ ให้หนักหวานอีกหน่อยครับ ประมาณนั้น จากนั้นก็ คนครับ คนในนี้แหละครับ คนอย่าให้ฟองขึ้นเยอะนะครับคนเบาๆเดี๋ยวมันจะไม่หนักกับมวลมันจะไม่หนัก เดี๋ยวเวลาเราเทกาแฟไป กาแฟมันจะจมครับ นี่ครับ ถ้าเป็นฟองใหญ่ไม่เป็นไร ถ้าฟองเล็กแสดงว่าคนแรงไปนะครับ จากนั้นก็พระเอกของเรา น้ำแข็งเกล็ดหิมะ ไว้ไหนดี ตรงนี้ นี่ครับได้แล้วครับ นี่ก็ คนให้ครีมม่ามันลงครับ ผมเอาหมดเลย ผมจะไม่เทเลยนะ ผมเอาหมดเลย จริงๆเราต้องใช้ ช้อนในการชะลอ ให้กาแฟมันลง นี่ ประมาณนี้ เราจะทำฟองนม นี่ก็เป็นเครื่องตีฟองนม อันนี้จูนแบตเรียบร้อย แรงครับ นี่ครับขึ้นเลยครับเห็นไหมครับ ไวมาก สนใจจะโม ก็ ติดต่อได้ ช่างไผ่ DIY หรือจะโมเองเดี๋ยวจะแนะนำให้ครับ ชาร์จทีนี่ เวลาใช้เราลืมชาร์จเลยนะ เป็นลิเธียมนะครับอันนี้ เทเข้าไป เทไม่ได้ครับ ต้องสองมือ เรียบร้อย นี่ก็โกโก้ ตกแต่งสักหน่อย ก็ประมาณนี้ อีลีเดอร์ ปิดฝาครับ นี่ครับ ตามบ้านถ้าใครอยากกินก็ อ่ามาได้ครับ ไม่ฟรีนะ ห้าสิบบาท <laughs> อันนี้พูดจริง อ๋อ อยากจะชิมก็มาได้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ห้าสิบบาทเอาไหม เวลากินนะ อันนี้เวลาเราแทงหลอดลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็มีกาแฟอยู่อยู่ในหลอดนี้ แล้วดูนี้ จิบน้อยหนึ่ง อืม อย่าไปเอาหวานขึ้นมา อืม พอมันหวานปุ๊บเราก็ถอยหลอดขึ้น อืม อารมณ์เหมือน งมเข็มในมหาสมุทรอ่ะ ก็คือว่า มันเพลิดเพลินแหละแบบอย่างเงี้ย อืม อืม ดูดขึ้นมา อยากกินอเมริกาโน่ก็ดูดขึ้นมา อืม มันก็ขมอย่างเงี้ย อืม เออ อยากกิน espresso แบบเข้มๆก็ถอยลงไปนิดนึง อืม ถอยลง espresso อยากกินคาปูชิโน่ก็ถอยลงไปอีกให้มันติดนมอย่างเงี้ย อืม มันกินได้หลายอย่าง อืม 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 อร่อย เนี่ย สุดยอด โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ ช่างไผ่ DIY สารพัดสร้าง ไปละ